นางซือระโปเปาโลละทิโมธีปับติ ติทิโมธีบทติ อามาเปาโลมาปะหงรอละปุงตังพระเยซูคริสต์ตามปนดวนพระเจ้าปะเกือเอปนมาบยูหุเซ มาโรตามปนดวนพระเยซูคริสต์ปะมาควรสเอาระพามโมเอ ระโปนางเซละทิโมธีปะมาเนมกวนน่ะหนึ่งระพามเจื้อองเซ ปัวกุนมุนมากำรักกำแปงไม่ไม่เปลลงพามปะหอยนำหนึ่งพระเจ้าปะมาเปเอ ไม่นำหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่เอเอาลอบไม่เป และลวงโมปะเพิกปะโอนม เยี่ยมเฮาอาหนึ่งจังหวัดมาซิโดเนียอาไอปัวป้าเกือเอาหลังหนึ่งเวียงเอเฟโซ ละสเกือปะขัดปุยนาเซงอนเกือโอเญเพิกปะโอนมละปุย ไม่รปะสตอกโอเญเกือเมาแมงอดแต่เจียจากปีไพรม ไม่มอจัดเจียไพรมปุยเฮินเจนปุย โอยตอกเซมาปะเกือปุยแกระพำสองแสหนึ่งน้อง แกเต้าปะมาละสเกือแต่เอยุงระพำระมวยพระเจ้า ระพำพระเจ้าเสปุยสยุงเบื่อระพำเจือแต่ เปสตอกอ้ายปายุตอกเซงกาอือ มางดเกือปุยเอาไมระพำรักปะแกมเบื่อระพำสงะสงอม ไมระพำปะโอระโจอาติแต่ไมระพำเจือเนมเรา ไอ้แกงอนปะละเตือหาไอโมเสงกาเฮาลอนปะอ้างลาปูแต่หนึ่งละปุงโอกาปะมาปองแรงหาละปุงเนม โมเสงดเผยกฎหมายอยู่พระเจ้าลาปุยเขียดอาเนมอาแนมลาปุย โมโกอุปังโมโอยุงปะอาโกแต่เสไอ กฎหมายอยู่พระเจ้าเยอะดาปีเก้าตามปุกลายแต่เอยุงงะมาอุปะไม่เจอ เอไม่ไตมอังตอกเฮ กฎหมายอยู่พระเจ้าเสมาเต้าอยู่ลาปุยซื่อปุยไซ มายุละปุยผิดปุยเยามาปุยลึงระพาว มายุละปะโอลาดหนึ่งพระเจ้า มาปุยคำมาบ มาโมปะแอมโตระพาว มาโมปะพมัดพระเจ้ามาโรยุละปะยุยุมไม่มาเปื้อแต่ มาโมปะยุยุมไม่ปุยหัน ยูโรละโมปะเลนจุสุเมียมาโมปะเมโตปะเมปะเปนโตปะเปนไอพามดิแม่ปุแต่ มาเปิมระหมดปุย มาปะจุปุยไล ไม่ไปเป็นพิญญาณโอเนมไม่ไปอยู่ไอให้ปโอปุกตามละปุงเนม เอ็ดมาละปุงเนมเซปะมาละลวงกันระลายอยู่พระเจ้าปะมอบไอครอละปุย พระเจ้าเสมาปะเอามาหยดมาซักแต่ปะปงปุยลือลาวลอบ เปาโลยันดีแม่พระเยซู อายันดีแม่พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่เอะปะเกืออากายเรียงแดนละสยุแต่การละ หนึ่งแม้อามาปุยเนมระพำแมนดูอาเป็นปุยโลระสอละแต่ ไพรมเอออามาปุยเพียกแฮมพระเจ้า แม่คำตุงอ่ะปุยนาย แม่พามัดแต่พระเจ้า ปังมาตอกเซ พระเจ้าเรียกพำหลังหนึ่งอา หนึ่งอยู่อาโอยเซงาเงาง่ายเนี่ยเยี่ยมโอยดีเจือ พระองค์เจ้าเกือกุนมุนอยู่แต่ละอาโหวีอัน เกือโรระพำเจือแม่ระพำรักในโอยเซมาปะโลเอมเบือระโจนดีระพำแต่แม่พระเยซูคริสต์ ละปุงเฮมาละปุงแนมแนมไม่ปุยรับไอห้อยโตระพำแต่ไม่เจือเนิมแต่พระเยซูคริสต์ไอห้อยตึงปลาเตละสเกือปุยปนมาบอยู่แต่ มาอาให้ปมาปุยมาบโหหาปุยหันตึงโอย พระเจ้าเรียกพำหนึ่งอาละสเกือแต่พระเยซูคริสต์โลเปลระพำล้างแต่ละปุยหนึ่งชีวิตอากุมปอ มาเกืออืออาปมาปุยมาโหหาปุยหันเซเป็นคนเกือปุยหันยุงทีและลวงแต่เบื่ออาไอมาโมปสเจือพระคริสต์ไม่สโลชีวิตโอญากาลอยแต่เซปสยุงทีและลวงพระเจ้าเบื่ออา พระเจ้ามากษัตริย์ตัดเตียงโอ้ยโอญากาลอย มาปะไอมลอบปโอปุยเกียอยู่หนึ่งง่ายแต่ไม่ปุยลือลาวพระเจ้าตีตนเสเกือลอบแกโยดสักโอญอกาลอยอาเมน ทิโมธีปมากวนน่ะละปุงสตอกให้อาไอมอบละปะไอตอกละปุงอาปุยอังปะสหอยละปะในไพรมโห ไม้ปะเกอละปุงเซเป็นควรเรียงระพามปะละสรุปเนมรูปแนมแต่ ไม้ปะโซโกรักษาหนึ่งระพามเจือปะ ปูเกอระพามปะกายตอกสเกียระโจอาติแต่ ไอ้กายงอนปะโอเครื่องหนึ่งระพามระโจอาติแต่ตอกเซ ระพามเจืออังเซ ลอดเป็นปลายเยื่องา โมปยูตอกเซมาฮูมินายโยติมาอเล็กซานเดอร์ติปุยละอาเซอาไอมอบลาสตันเดิมสยุงโอแต่ยาไม่พมัดพระเจ้างา ติทิโมธีบทละอา และลวงตอกไม้ปุ้ยแววอน กาโอไอหายเนอ อางดเกือโมปเจือแววอนละพระเจ้า เกือปัวโอไอหนึ่ง เกือเพื่อปีให้หนึ่งระซอมแววอนแต่ งดเกือโรยันดีแม่พระเจ้าระตงปุยตังโอย ไม้นี่แววอนเพื่อโมกษัตริย์กระทรวงแม่โมเจ้านายตังโอย เดิมเอสโลเอาเนเอาทลองไม่โองแก่ประสุกสักลาโมเอ ไม่สโลเอไอชีวิตพระเจ้ากุมปอ มายุปปุกปลอกโครนเจือ มาโอไอตอกเซปมาปะไมเจ มาปปุกระพัมพระเจ้าปะเกือเอปนมับ พระเจ้างดเกือปุยยุงปมาละปุงเนมโครนงง มางดเกือปนมับอยู่แต่ พระเจ้ากายตีต้นนงปมาปุยสนะพระเจ้ามาปุยกายโรตินงมาพระเยซูคริสต์ไอมาปะหอยเกิดเป็นปุยปลาเตไพรมโห พระเยซูเสปงติแต่เป็นควรโตปุยเกือปนหะมับอยู่แต่ตังโอย เอ็ดมาเซตอกเปลทีพระเจ้าตอกกดเกือแต่ปุยปนมับอยู่แต่ มาเปลตามเวลาปุกระพำโกแต่ มาเซปันตูหงอาเป็นปะเฮาครอและลวงแต่ละปุยแม่เกืออาเป็นปะเฮางรอละปุงตั้งแต่ อาอาเต้าปะโอเนมละเปะ โนคาเซเกือโรอาเป็นปะเพิกละลวงระพำเจือเนมละปุยตังเมือง อางดเกือโมประเมยวกเตแต่บาวอนโครนโดไม่ระพำสงะสงอมแต่ ไม่โองกายระพำรอกไม่ละลวงเรเจระไซแต่ไม่ปุย โมประเปินตอกโรเซ งดเกือโรอาครึงหมอกครอหมอชอมตามปุกลายแต่ ไม่เต้าแงงัวลอนตีแต่หนึ่งหักคือลอนแต่ ไม่ไอแต่นางเบลใครมาเฮิน ไม่นางแก้วระงวยไม่ไอแต่ได้ละปีคือลอน ฮาเซมัดแงงัวตีแต่หนึ่งอยู่แต่กันไม่ มาการตอกเซปะปงไม่ประเปินปะอาตีแต่ถือพระเจ้า เยี่ยมพรหมปุยประเปินมัดยอมเฮียนไม่เอาโกยแต่ไม่ระพำปึกปึกอ่อนๆแต่ อายอมเต้าเกือโมประเปินเพิกตอมปุยไม่ตัดเตียงโมประเมมัดเอาโกย พระเจ้าอยู่อาดัมระกาฟอยเซอยู่แม่ฮาวา มาเต้าอาดัมปะโลสตานจุไลเจ มาประเปินปะโลจุอูลอดอันเป็นปุยพิษง ปังมาตอกเซ ประเปินดาเอาแนมารพำเจือแต่มารพำรักแต่มารพำสงะสงอมไม่ปุกลายแต่สปนโรงมาเปิดหนึ่งมาประเกิดกวนหนึ่งหนึ่ง ติทิโมธีบทละอ้วย โมประกวดอยู่ปุยในพระเจ้า ละปุงให้มาละปุงเนม ดากายประกายระพำกดอยู่กันหนึ่งการแลนแก้แต่ปุยในพระเจ้าไอ้มางดอยู่กันไม่ โมปมาปะแลนแก่ปุยในพระเจ้าเส ไม่เป็นปุยโอปุยแก่คระเตหนึ่งปอยู่พระอาหนึ่งโอไอลาให้ ไม่เป็นปรเมเนี่ยประเปนตีนง ไม่ยุงอยู่อาไอตามหมอเคราะหมอช่อม ไม่เป็นปุยปุนเตียงอารพามแต่ไม่ปุกลายแต่ไม่งกดอยู่แขกเลือ ไม่เป็นปะเกียเพิกตอมปุย ไม่เต้าเป็นปุยมากปลายไม่ได้เจรไซแต่ไม่ปุย ไม่เป็นปุยปึกปึกอ่อนๆไม่งดเอาเนเอาทลองแต่ไม่ปุยไม่เต้าเป็นปุยรักหลอนมา ไม่อีปุนเตียงอาเนียมาแต่ไม่เพิกต้อมกวนแต่เกือหนึ่งปะอาแต่ไม่นับถือแต่ ปรเมเอ็นดาโอเกียเตียงอาเนียโกแต่สแกแลนแกคริสตจักรอยู่พระเจ้าตอกเมอปเจอโครพระเจ้าดีไม่เต้าปุยเกือเป็นประกวดเดิมโอสเกียหุ่นก็ไม่สลอกตูดแต่ตอกลอกพีระโห โนคาเซไม่เป็นปุยโลปุยกะพรีนับถือ เดิมปุยโอสโลเฮาโบลปุงลอกไม่โอสเลียกหนึ่งเหี่ยวอยู่พีระเซ ไลลวงโมมะคณายก โมปะมามาคานายกเสไม่โรเป็นปุยปุกลายแต่ตอกเซโร ไม่เต้าเป็นปุยลายโกลายเอียง ไม่เต้าเป็นปุยมักปลายแมงวดไอล้อนแต่เละมา ไม้เอาตอนเอามันตามละปุงเนมหนึ่งละลวงระพำเจือเอะไม่โอ้องกายระพำระโจอาติแต่หนึ่งติเจือนม ไม้ไปแลนการอยู่หำ ฟอยแลนเปะดาการอยู่ไม่โฉ เดิมปะไม่ตู้เป็นปะเรโมประกวด โมปะระเปาหนึ่งตอกโรเซไม่โรเป็นปุยปุกลายแต่ ไม่เต้าอุบรุเพื่อปุย ไม่โรยุงอยู่อาโอยตามหมอเคราะหมอชอม ไม่เป็นปุยซื่อสายหนึ่งโอยโครนเจือ โมปะมามาคณยกเสไม่อิเป็นปรเมเญปรเปาตีนง ไม่อิปุนเตียงไอ้กวนแต่ไม่เญมาแต่ตามปุกลายแต่ เปปุนอยู่กันให้ไม่ไม่เจอสโลหยดซักแต่เบื่อสโลรพัมกาแต่เบื่ออังรพัมแต่หนึ่งพระเยซูคริสต์ และปุงโดระลายอยู่พระเจ้า อาแกตโอญเลงสโลแต่หอยเคเป ภาษาแห่หนังสือให้ละเปงกาอือมาตอกให้ ดาตอเลงสโลหอยเคปะโหหนังสือระโปโอให้สเกือป้ายุงตอกสมควรปุยนายครอบครัวอยู่พระเจ้าอยู่อ้าวเอ้ย ปุยนายพระเจ้าเสไอมาคริสตจักรอยู่พระเจ้าปะไอมลอบ ไอมาคริสตจักรเสปะไปละปุงเนมอยู่พระเจ้าเกือเอาตอนเอามัน ละปุงโดนึงละลวงระพำเจือเอมาเนมประไล กายเต้าปะปุนเกยไอมาตอกให้ พงเจ้าปลายที่แต่เป็นเนสอ่างปุยปลาเตและผู้พระเจ้าปลายทีงละปุยมางปุยโอกาผิดติเจือนม โมเตปดาพระเจ้าโลยุง ปุยครอและล่วงละปุยโครนเมือง ปุยปลาเตอังระพำแต่หนึ่ง พระเจ้าเกื้องหอกรับหยดซักแต่หนึ่งเมืองมาลอง ติทิโมธีบทเป้า โมปะเพิกปะโอเนม และปุพระเจ้าอาสโตงตอกไห้ สมัยลักลอยโอไอหีสกายงอนปะสละเปาระพำเจือเนมแต่ เสนงปะอาพีจุปุยไลไม่สยุตามละปุงเพิกตอมพีงอกพิมเรแต่ ละปุงเพิกปีตอกเสมาปะหอยนำหนึ่งการลายโกลายเอียงอยู่โมปกอจุปุยไล ระพำยุงไอตีแต่อยู่โมเสไอกุกลองตอกเนปุยปลอกแรสงองหู ปุยโมเสสขาดปุยโอเญโอไอลาปุแต่ ขาดโรปุยโอสมปอนโอไองอน ยันได้ลาโมปะเจือไม่ปะไอยุงละปุงเนม พระเจ้าไอมายุโอยโมเสละสมปอนปุยอึง ได้ไอยันดีแม่พระเจ้าหนึ่งโห โอไอมอไปอยู่พระเจ้าโครนเจือมาตื้อปะไม่ไม่แต่ปุยไม่มาปะโอไม่ติเจือนม ปังมาไม่ปุยสมปอนมายันดีแต่แม่พระเจ้าหนึ่งโครนเจือ มาละปุงพระเจ้าไม่ระซอมบายวอนปุยปะเกือโอไอเซเป็นปะปุกระพำพระเจ้า กวนใจมาอยู่พระเยซูคริสต์ ดาประสืบละปุงสตอกระเงิมให้ลำโอยักปุแต่นายพระเจ้าสเปนเปกวนใจไม่อยู่พระเยซูคริสต์ระพำระมวยเปะสเจริญปูปูเบื่อละลวงระพำเจื้อเปะไม่ระซอมเพิกตอมปุยเปะเปะไอปุนยุเปะเซ ปูเกือตีเปิงกดงดเจียโอเกียวไม่ละลวงพระเจ้าหนึ่งโองกายประมาเฟือ ไม่ประเพิกตีแต่หนึ่งการกดยุแต่ตามชีวิตพระเจ้า การเพิกปุยตีแต่หนึ่งเนสอ่างแต่กายรถเนียประมาอืการเพิกปุยตีแต่หนึ่งการกดยุแต่ตามชีวิตพระเจ้าเส ปังมากายประมาโครนเจือ หนึ่งมาอังปะเกือปุยโลปสัญญาพระเจ้าอังเตืองชีวิตให้หอยละชีวิตลักกาปุย ละปุงเสมาละปุงแนมแนมไม่ปุยรับไอหอยโตระพอมแต่ไม่เจือเนิมแต่ เอ็มาเบื่อเซปตอสู่ลบเองกาไม่ปโอไม่เจไม่อยู่เนมอยู่แนมแต่การหนึ่งไอเสอระพอมไม่พระเจ้าปะไอมลอบ พระเจ้าเสมาปะเกือปุยปนมาโครนโกปุย ไอมาระลักอาหะไม่โมปะกายระพอมเจือหนึ่ง ไม่ปะสตอกเงินปุยไม่เพิกปะโอเอไลให้ละ ปูเกือปุยปุนเพียกปะหนึ่งมาปะปุยนุ่มอายุ ไม่ปะเป็นปิมแต่ละโมปะเจือหนึ่งละปุงปะหนึ่งการยุปะหนึ่งระพำรักปะหนึ่งระพำเจือปะไม่ระพำสงาสงอมปะ กางยังหอยอาเออไม่ปะสปุสนองลาวพระธรรมละปุย ไม่สตอกระเงิมปะปุยไม่เพิกต้อมปะปุย ปูสลาสลงหนึ่งโอไอประปละประสาทพระเจ้าละปะ ไอมาปะโลปะตามปะอาปุยอังและลวงละปะยำยองโมปะกวดเตะแต่เราปะโห ไม่ไปอยู่ลอบตามปะสตอกอาปะเฮ ไม่ประมอบเนมตีแต่ละการเซเดิมปุยตังโอยสเกยุตอกเจริญปะปุปุ ไม่ไปแหนโกแต่ไม่แหนปะตอกเพิกตอกต้อมแต่ปุย ดาไปอยู่ลอบไอตอกเสสเปนคนเริ่มปะโกแต่ ไม่โมปะงอดปะอาปะเสเกือปนหาปะโอไม่ ติทิโมธีบทพร และลวงชีวิตผู้นำ เยี่ยมสตอกปะปุยปูไตปรเมกวดอายุอูหาเซไม้ปะอาไมอามวนละตอกอาปะละเปื่อโกแต่โห ไม้ปะเมงปรเมนุ่มอายุตอกปูเลยโกปะโห ปรเปนกวดอายุไม้ปะเมงตอกมะแต่ ปรเปนนุ่มไม้ปะเมงตอกระนันเลยแต่ไม่ระพำสงาสงอมแต่ โมแม่หางดาโอกายปะปุนแลนแก้โหไม้ปีในพระเจ้าแลนแก่ไม่นับถือแต่ ดามาแม่หางแกลังกวน กวนโซงยุกไม่โมเสงอดตอกสะเริ่มแต่โมเสไม่เองอดตอกสยุแต่การปุกระพำพระเจ้าละครันเยือดโกแต่ระกา ดาเริ่มโหไอมาโรรกกุนมุนอยู่มาเปื้อแต่ มาเซปะปุกระพำพระเจ้าเยอะ ปรเปิ้นปมาแม่หางเนมไม่โองกายไปแลนแก่เยอะ มาสอรพามไม่พระเจ้าไม่บาวอนเลิงปัวโอไอหนึ่งพระเจ้าเตืองสงเอระซ้ำ แม่ห่างปะพลวยติแต่สาวประมวนนง ปังเมอไอหมออันไปยุ่มเตืองไอมลังแต่ ไม้เปิดสตอกระเงิมหนึ่งละลวงให้เดิมโอสกายปะโลเตะงา ดากายปะโอยอมแลนแกโมโกเนครันเยือดแต่ปุยเซไอหมอปะเประพับเจือแต่ ไอสเซบแม่หาโมปะโอนดิเจือ อาระลักอาหะไม่มะเปื่อครันเยือดสนดิโกงไอ แม่ห่างดาอายุโอนดิหอยลังแลเนมไม่ไอไอปุยเนียแต่เฮาหาติปุยปูนดีโจดอังมอยหนึ่งหนังสือทะเบียนแม่ห่าง แม่ห่างปะสจดปะมอยหนึ่งหนังสือทะเบียนเส ไม่เป็นปุยการมวยหนึ่งยุแต่การไม่ละปุย ไม่เป็นประเปินไอปุนเพิกตอมกวนแต่ไม่ไม่ไม่ปุนรับคำแขกเลือไม่ไอโลโอโรยช่วงปุยนายพระเจ้าไม่เป็นประเรมโมปเอาไม่เมมากแต่ ไม่ปุนเกื้อตีแต่อยู่กันไม่โครนเจือ ปูโจดอังมวยแม่ห่างนุ่มลังอายุอู โมเสนดารพัมสงายหาพคริโถตื่นสงดไอแม่ปุยเนื้อแต่งา เป็นพิษงาละพระเจ้าหนึ่งโอแต่อยู่ตามไปสัญญาแต่อังซองนาพระเจ้าไพรมเส โนคาเซโมปนุมเสตื่นสลอดเป็นปุยเกละงาอืหนึ่งเฮาเลมลอบแต่เนื้อให้เนื้อเซ โฮฮาเซสะสาวพมโบลปุงลอกปุยสาวโปรเกียวไม่กันลอกปุยให้ ไม่สาวแต่อูไอปโอแต่ลังอู มาเซปงดเกืออาโมเมหังนุ่มอายุไอละประเมโครเนแต่งาอื่นดาแป้นโห งดเกือกายกวนเกือโรแลนแกเนมาแต่มาอื เดมโมปตอสูแม่พระเจ้าโอสโลเพียกแฮมเอะงาอื อาอาเซนึงไอ้กายงอนแม่ห่างปะละเตือที่ตหาพระเจ้าไอ้ชาวฟวดสตาน ประเปินปะเจือพระเจ้าดากาครันเยือดปะมาแม่ห่างโหมาจแลนไอเดิมโอสเป็นปัญญากละคริสตจักรเดิมคริสตจักรเซสโลแลนแม่ห่างปโอกายปะแลนแกเสหนึ่ง ประกวดปะเกียแลนแกเนิมปุยในพระเจ้าไม่ปุยเปลกำนับถือแต่ละละอาเตปีหัน อามาระลักอาไม่โมประกวดปะแดนสตอกเงิมปุยไม่ประกอบเพิกต้อมแต่ปุยพระธรรมอาให้
ไม่ปะเต้าจับกอกหนึ่งรำบูมเมากระทีมบืนเหาะ
อาเซ อาโรตอกให้ติเจือ
ปยุกันสมกวนไม่โลอือจังลาแต่
อาเซ ไม่ปะเตงอดละปุงฟองปุยประกวดเตตามโอหอยแม่พิญญาณอยู่แต่ละอาลวยปุย ดากายประกวดประผิดเนิมไปอยู่โห ไม่ปะอาละอังสองนาปุย เดิมปุยให้สลัดเงา อาสตอกป้าสองนาพระเจ้าไม่สองนาพระเยซูคริสต์ไม่สองนาโมเตวดาสง่าสงอม ปัวป้าอยู่ตามละปุงสตอกอาเปเฮบางเริ่มระพัมปลาปุยหนึ่งไปอยู่ปะอาปะโครนเจือ ปุรักปะรักจังปะจังเป ปูพรับลอนละสยองปะเตแต่เราปุยละสันดุปะเป็นไปอยู่กันละพระเจ้า ปูเลียกระไม้แม่โมไปอยู่มับเฟืออันไม้ปะสโกรักษาหนึ่งแต่เดิมปะสแปนปุยสงาสงอม ไม่ปะเต้าอยู่ระอมเปล่านงไม่รอปะยุไม่ระอมองุ่นเนียละสเปนเยื่อละเวียกตู้ปะหนึ่งมาปะปุยกอโซ มาบอยู่ปุยงอนเนื้อมาปะไอทีละปุยไอทีหนึ่งมาบเซสลอกกันเตอยู่พระเจ้าเย มาบอยู่ปุยงอนดีเกียอยู่เต้าปะเลียปังมาสยุงยังให้ ตอกโรเซกันมาอยู่ปุยสถีโรละปุยโร ปังโอปุยดีอยู่ที่อันปะเลีย เกียงไกลปลอบเต้าโร ติทิโมธีบทแล โมปมากวนใจปุยไม้นับถือปอเลียงแต่หนึ่งโอยโครนเจือ เดิมปุยโอสโลเพียกแฮมไว้พระเจ้ามาละปุงเพิกตอมเอปุยงา กวนใจปมาโรปอเลียงปุยกายระพำเจือไม่เต้าอุพลีปอเลียงแต่เซงาอึงหนึ่งไอมาอึงอยากปุปุแต่นายพระเจ้า ฮาเซไม่เฮาละแดนแต่ระซอละอึง ละสเปนกุนละปอเลียงรักแต่ปมาปเจือตอกโกงเซโร ปะไม้ปะเพิกตอมออยลายเซละปุยไม้สตอกสโตเปะละ ลายลวงเปิงกดกอยลอน ปอปะเอยุกดาเพิกละลวงให้ละปุย มายุปโอปงมาละปุงเนมอยู่พระองค์เจ้าปมาพระเยซูคริสต์ถือเอเส มาโอโอปงละปุงเพิกปุยหนึ่งละลวงชีวิตปุยนายพระเจ้า ปุยเซมาปะอวดติแต่มาโองยุงไอเฟือ มาปะเมา มางดเกแต่ปุย กดสาวโปรตอกสระเจแต่หนึ่งละปุงย่อยยำโอยเซเกียเป็นระพำกุยวัวละปุยเป็นระกาลังเกือหาปูแต่เป็นอาปโสปะไซละปูตังกา มาเกือปุยสองไซหนึ่งปูแต่ เป็นโรเกปูแต่โอเกียลอยโอไอลายเซตื่นมาลายอยู่ปุยงอกปิมเรโตระพามมาโอเนียยุงปะมาละปุงเนม โมเสมาแกตคราอยู่พระเจ้ามาคราสโลแต่เป็นปะกอยเบือง ดังออที่โหการกดอยู่ปุยตามชีวิตพระเจ้าเส เกิดน้ำปุยเป็นปะกอยละแลนพระเจ้า ดาปุนเกือข่าวคองอยู่แต่เสปอหนึ่งระพอมแต่ เอเยมเกิดหนึ่งปลาเตให้แจ้งโอเกิดมาไอที่เจือหนึ่ง เยมอกหาปลาเตแจ้งโรโอสเกียเราโอไอมาแต่ ดาเอกายผสมปปอนมาเครื่องจับเครื่องฟุดแต่โห มาเอเกือปอหนึ่งระพอมแต่ โมปังกดก้อยสหอยหนึ่งหลักลองระพอมแต่ ปังกดไอไอเฮนเจือตอกเสไอมาปะเงาสเปนตอกปะวัวเฮวละโกแต่ไอ สหอยละคราไลคราล่มแต่งกา ระพำรักปุยมามาแรปังกอกปำเรโครนเจือ ไอแกโรงอนปังกดไอลอนมาปองไรหารพำเจือแต่เอาลอบมาระพำตุกแต่งกา ไอมายุไอปะโซละโกแต่ ละปุงสตอกเปาโลทิโมธี ป้าปะมาปุยไอเลือกพระเจ้าอังไม้ปะทนอนงติตาหาอวยมูเซโครนเจือ ไม้ปะเรียงระพำละสงดไอปะระพำสื่อสายแต่ ไม่งดอยู่ปะตามชีวิตพระเจ้าไม่ระพำเจือไม่ระพำรากไม่ระพำล่างไม่ระพำปึกปึกอ่อนอ่อนแต่ หนึ่งและลวงระพำเจือปะเสไม้เปิดต่อสู้เนมต่อสู้แนม ไม้เปิดสอรพำไอชีวิตโอญากาลอยเป พระเจ้าไอ้กอกป้าไอ้เคแต่ละสโลเปชีวิตเส ปะไอเรงโงปรพำเจือแต่เสซองนาปีเฮนไม่ระพำกาเป เปลียเฮอาปัวสตอกป้าอยู่ไอละเฮซองนาพระเจ้าปะเกือชีวิตละโอไอโครนเจือ ไม่ซองนาพระเยซูคริสต์ปะระโงและลวงโกแต่ซองนาพลทิโอปิลาตไม่ระพำกาแต่ ไม้ไปอยู่ตามปสตอกพระเจ้าไปอยู่ปูเกือแพ็กติเจือเนม เดิมปีโอสเกียเตะปะเนมปะเลียหอยละสหอยแม่พระองค์เจ้าปะมาพระเยซูคริสต์ถือเอเซ พระเจ้าสเกือหอยเปลติแต่ละปุยยำเติงเวลาปุกระพำแต่ มาพระเจ้าน้องปะปงปุยลือลาวหนึ่งมาปะปุนตาเตียงโอยโครนเจือ มากษัตริย์ปุนเตียงโมกษัตริย์เตียงโอย มาเจ้านายปุนเตียงโมเจ้านายเตียงโอย มาพระเจ้าเสนองปะไอมลอบเป มาปะเอากระสเปียโอปุยเกียหอยหนึ่งตีตื้อเนมกายเต้าปะไอโลยูอูปะเกียยูอูปุโรกาย ปัวเกือพระเจ้าเซโลญดสักไม่อำนาจอาณาโอญกายลอยอาเมน ไม้ปะสตอกโมปะกอยหนึ่งปลาเตเฮเกือโอเกียหุ่น ไม้เกือปะโอสเอาระพาวไม้ข่าวของโอแจงโอแนบแต่เซ หาเซไม้สเอาระพาวไม้พระเจ้าปะเกือโอเอละเอโครนเจือไม้ระพำสเปือแต่ไม้เกือเอโลระพำมวนแต่หนึ่ง ไม้ปะสตอกเกืออยู่กันไม้ไม้เกืออติแต่กอยเนมหนึ่งกันไม้อยู่แต่เซ ไม้ปะเกือเอาไม้ระพำสเปือแต่ไม้ปุ่นเกือก้อยแต่โอเอละปุยหัน ดายุอตอกเซสโลแรนอังข่าวของไม้ละโกแต่เปสเป็นหลักฐานต้นหลังห้อยหลังยังให้ มาตอกเซตอกสโลงรับชีวิตประมาชีวิตเนมแต่เซ ทิโมธี ไม้ปะสโครักษาเนมหนึ่งอวยประมอบพระเจ้าละเป ไม้ปะลาเวียละปุงโอกายประมา ไอ้กายงอนปะอวดตีแต่ยุงอวยเตืองโอแต่ยุงเนมมาหอยเกผู้แต่งกาเอไม่ปุย ไม้ปะเต้างอดปะอาโมเส ไอ้กายงอนปะโคตีแต่ยุงอวยตอกเซ ลอดงไรหารพำเจือแต่งกา ปัวกุนมุนอยู่พระเจ้าเอาแม่โมเปเตืองโอยเป